สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi สำหรับวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ เราจะมาแนะนำ Day Trip in Tokyo นะคะ ว่าจะมีวิธีใดที่สามารถจะ เดินทางเที่ยวเป็น Day Trip ภายใน หนึ่ง วันในโตเกียวได้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้นำข้อมูลมาจากตัวเว็บไซต์ของ Sky Hop Bus นะคะในโตเกียวนะคะ ซึ่งก็คือ Hop on and Hop off bus นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นรถเหมือนเป็นรถรถนำเที่ยวเปิดประทุนสองสองชั้นนะคะ แล้วก็วิ่งอยู่รอบๆโตเกียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเที่ยวโตเกียวแบบที่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้รถไฟนะคะ เพราะว่าอย่างกรณีการใช้รถไฟเนี่ยมันต้องถ้าเป็นซับเวย์เนี่ยปัญหาของมันก็คือว่ามันจะต้องเดินทางใต้ดินแล้วมันก็มองไม่เห็นอะไรนะคะ การเดินทางโดยรถไฟใต้ดินมันเร็วก็จริง มันตรงเวลาก็จริง แต่มันไม่เห็นข้างทางในฐานะนักท่องเที่ยวเนี่ย การเดินทางโดยซับเวย์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ช้อยที่ดีเท่าไหร่นะคะสำหรับการชมเมืองสำหรับ city tour เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยแนะนำกันว่าถ้าใครไปโตเกียวแล้ว อยากจะ เที่ยวแบบนักท่องเที่ยวจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ลำบากนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยมันจะวิ่งไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดให้เราลงนะคะ แล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อกันได้ขึ้นลงเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Sky Hop Bus นะคะ in Tokyo นะคะ search หาได้จาก จากจากคำนี้เลยค่ะ Sky Hop Bus นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ซึ่งมี มีมี มีเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมในการจองให้ด้วยนะคะ สำหรับตัว ตัว Sky Hop Bus เนี่ยเขาจะมีเส้นทางอยู่ทั้งหมด สาม เส้นทางนะคะ เป็นเส้นทางสีแดง นะคะ เป็น route สีแดงนะคะ route สีแดงเนี่ยจะเป็น route ที่ จะ cover ในโซนอาซากุสะแล้วก็โตเกียวสกายทรีแล้วก็อุเอโนะนะคะ ในโซนนั้นซึ่งเป็นโซนทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของโตเกียวนะคะ ในโซนนั้นก็จะเขาจะวิ่งเป็นกลมๆค่ะ รถตัวเนี้ยจะวิ่งเป็นกลมๆนะคะ เป็นจุดจอดแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ แต่ละจุดเนี่ยสามารถจะขึ้นลงขึ้นลงได้ไม่จำกัดนะคะ เพราะว่าในตั๋วที่เขาขายเนี่ยเขาจะขายเป็นตั๋ว one day ตั๋ว one day หนึ่งวัน unlimited ราคา สี่พันห้าร้อย เยนสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สำหรับเด็กเนี่ยคือ สองพันสองร้อย เยน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อ สอง วันนะคะ unlimited เนี่ยก็จะราคาที่ หกพันห้าร้อย เยน หรือว่าสำหรับเด็กก็คือ สามพันสองร้อย เยน คำว่าเด็กนี่คือเด็กที่อายุ ไม่เกิน สิบสอง ขวบ สิบสอง ปีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กอายุต่ำกว่า หก ขวบนะคะ สามารถจะนั่งบนตักผู้ปกครองได้โดยที่ไม่เสียเงินนะคะ อันนี้ก็เลือกเอา แล้วก็การซื้อถ้าซื้อในเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ในตัวเว็บไซต์ของ Sky Hop Bus เนี่ยก็สามารถจะมีส่วนลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาซื้อเสร็จแล้วซื้อบนออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถจะเอาหลักฐานเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นตั๋วได้ที่สำนักงานที่มารุโนะอุจิหรือว่าสำนักงานที่ สกายทรีหรือไม่ก็สามารถจะเปลี่ยนได้จากบนรถได้เลยนะคะ สำหรับการจองเนี่ยในเว็บไซต์เขาจะให้จองแล้วเขาจะระบุไว้เลยว่าวันไหนที่มีให้บริการบ้างแต่ว่าในการจองนี้จะไม่ได้เป็นการจองที่นั่งนะคะไม่มีการจองที่นั่งนะคะคือจองได้แค่ว่าในการใช้วันนั้นวันนี้ว่ามีให้บริการหรือเปล่านะคะแต่ว่าไม่มีการจองที่นั่งบางวันถ้ามีฝนตกนะคะเขาก็จะมีแจกตัวเสื้อกันฝนให้ด้วยสำหรับคนที่อยู่ชั้นบนนะคะ แล้วก็ในรถเนี่ยจะมีให้บริการก็คือ มีให้บริการตัวหูฟังนะคะ Audio Guide นะคะก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนำทางได้ว่าไปตรงไหนแล้วมีสถานที่นั้นคืออะไรก็แนะนำเหมือนไกด์เลยค่ะเหมือน Audio Guide ปกติที่เชื่อมต่อกับ จี พี เอส ไปถึงตรงไหนมันก็จะอธิบายตรงนั้นให้ฟังว่าคือที่ไหนนะคะ สำหรับคนที่อยากจะนั่งชมไปตลอดแล้วค่อยลงตรงปลายทางก็ได้หรือว่า จะลงระหว่างทางแล้วไปเที่ยวแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเมื่อกี้ที่บอกว่ามีทั้งหมดสามสายก็คือสายอาซากุสะสายแรกนะคะสายโซนอาซากุสะกับแม่น้ำซูมิดะแล้วก็โตเกียวสกายทรีอุเอโนะในโซนนั้นเป็นสายสีแดงนะคะแล้วสายที่สองคือสายสีน้ำเงินค่ะสายสีน้ำเงินหรือว่า blue blue route นะคะสายสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นโซนโตเกียว Station คือสถานีโตเกียวนะคะโซนมารุโนะอุจิแถวนั้นกินซ่านะคะแล้วก็ยังไปไกลถึงโอไดบะสำหรับสายสีน้ำเงินนะคะ ถ้าต้องการจะไปเที่ยวโซนแบบ ทางทางที่เป็น ทางทางที่เป็นโตเกียวเบย์นะคะก็สามารถจะไปได้โดยสายสีน้ำเงินนะคะสายสีเขียวก็จะเป็นโซนตะวันตกค่ะสายสีเขียวจะเป็นโซนชินจูกุชิบูย่านะคะอันนี้ก็จะเลือกได้นะคะในตั๋วหนึ่งวันที่เราซื้อเป็นตั๋วเหมาแล้วเนี่ยเราจะขึ้นสายไหนก็ได้นะคะขึ้นสายไหนก็ได้แล้วขึ้นกี่ครั้งก็ได้ลงกี่ครั้งก็ได้นะคะจะขึ้นหนึ่งป้ายแล้วก็ลงแล้วไปเที่ยวต่อที่อื่นแล้วมาขึ้นต่อที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นป้ายที่เขาจอดนะคะสามารถจะขึ้นลงได้โดยอิสระนะคะไม่ต้อง ไม่ต้อง fix schedule เลยเขาวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ในวันวันหนึ่งเขาก็จะวิ่งวนอยู่ตลอดเวลาเป็นเป็นรถ shuttle วิ่งวนใน loop ของวงกลมอย่างนั้นตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอีก choice หนึ่งของการที่ เที่ยว city tour ในโตเกียวแบบอยู่บนดินเพราะฉะนั้นก็จะเห็น ทิวทัศน์มหานครโตเกียวอย่างชัดเจนนะคะอาจจะมีรถติดบ้างในบางโซนก็เป็นเรื่องปกติของการจราจรแต่ว่าก็จะเป็นที่ที่ เหมือนกับเราได้เห็นวิวข้างทาง อย่างแท้จริงนะคะเพราะว่าเวลาที่เราขึ้นทั้งเป็นทางรถ รถไฟเองนะคะเราก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันก็จะผ่านในโซนที่แบบมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวถนนหนทางนะคะโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเวลาที่ไปเที่ยวแล้วจะจะจะชม city tour นะคะก็นั่งรถแบบนี้จะสนุกกว่าแล้วก็ได้บรรยากาศกว่านะคะ สำหรับอันนี้ก็ทำให้เราแบบประหยัดการเดินนะคะเพราะว่าจะเดินเชื่อมแต่ละที่เนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากก็อาศัยรถเวียนแบบนี้ก็สบายดีนะคะก็แนะนำไว้นะคะสำหรับใครที่จะไปโตเกียวในครั้งหน้าก็ลอง day trip โดย Sky Hop Bus นะคะในโตเกียวดูนะคะด้วยราคาแบบนี้ค่ะหนึ่งวัน สี่พันห้าร้อย เยนหรือว่าสองวัน หกพันห้าร้อย เยนนะคะราคาไม่แพงเป็นกันเองแล้วก็อิสระนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันนะคะชอบไม่ชอบยังไงติชมไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะฝากติดตามกันด้วยค่ะฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ